เจริญพร เป็นไดน้อ เอฟ ซี ที่ลูกหาอาจารย์ที่มาเสริมดวง คือสิโชคสิหมานกันเบิดทุกคนเนาะ ดีใจนำเด้อดีใจนำ ญาติโยมที่เพิ่นมาแต่ทางไกลด้วยความศรัทธาเพิ่นมาอยู่ไกลๆเพิ่นก็มา มาเสริมดวงเสริมบารมีก็ได้อายุ อังคารก่อนเพิ่นมาเสริมดวงเพิ่นก็ได้อายุ แปดร้อยสามสิบเจ็ดปี เอ่อที่มาเสริมอายุ ที่มาเสริมดวงเสริมบารมีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานั่นแหละ อังคารก่อน ก็ได้อายุ แปดร้อยสามสิบเจ็ดปี อายุญาติโยม มาอังคารนี้ อังคารสุดท้ายอังคารอังคารสุดท้ายนี้ ก็ได้แค่สองตัว ขันน้ำมนต์ ญาติโยมมาสะเดาะเคราะห์อังคารสุดท้ายก็ได้สองตัวได้ เจ็ดสิบสาม ได้เจ็ดสิบสาม ได้เจ็ดสามสองตัว ก็ สองสองอังคารก็ถือว่าผ่านเนาะ อังคารก่อนก็ผ่านผ่านมาตลอดอยู่เลขน้ำมนต์อย่าหลงอย่าลืม เออบางคนก็อย่าหลงอย่าลืมบางคนก็ไปตาม ไปตามทางอื่นก็เริ่ม หลงอายุเจ้าของ เพิ่นให้โชคให้ลาภให้ ดวงชะตาของเจ้าของ เขาก็ต้องพิจารณาเอาอย่าไปตามคนอื่น เออตามได้แต่ว่าเขาอย่าหลงอายุของเฮามันดวงชะตาบารมีของเฮา เฮามาเฮ็ดมาเสริมมาสร้างมาต่อดวงต่อโชคเฮาแล้ว เออได้อายุเท่าใดเฮาก็ต้องเอาเอาไปจับสองโตมั่งสามโตมั่งนั่นแหละ คือดวงชะตาโชคลาภวาสนาบารมีของศรัทธาญาติโยมมาเฮ็ดแล้วต้องบังเกิดทุกคน ต้องบังเกิดทุกคนคนที่มาบ่ได้ก็ส่งรายชื่อมา คนที่มาไม่ได้อยู่ไกลก็ส่งรายชื่อนามสกุลมา ก็จะได้นำมาสวด นำมา เสริมดวงเสริมบารมี เสริมโชคเสริมชัยเสริมการงานเงินทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงให้ศรัทธาญาติโยมบังเกิดขึ้น ทุกวันอังคารจะทำอยู่ตรงนี้แหละ เบิกทรัพย์กับโอปอเพิ่นก็มาถ่ายทำอยู่ตลอดกับ พ่อสวัยพารวยนั่นแหละ ปู่ก็ บ่ค่อยได้ถ่ายได้ลงดอกก็มีแต่หมู่เพิ่นมา ว่างั้น เมื่อเมื่อสักครู่นี้โอปอกับ เบิกทรัพย์ โอปอกับเบิกทรัพย์ก็มาแล้ว มาทำข่าวไปแล้ว ก็สาธุสาธุกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อ เอองวดนี้ จะถึงนี่เอองวดวันที่หนึ่งนี่เตรียมตัวไว้ เออ น้ำมนต์แน่นอน ญาติโยมที่มาเฮ็ดมาเสริมแล้ว คนที่บ่ค่อยบ่เคยมีโชคก็จะมีโชคคนไม่เคยมีโชคก็จะมีโชค คนที่ปิดที่บังอยู่นั่นแหละมันจะบังเกิดขึ้น ญาติโยมก็ ให้พากันมา ให้พากันมา เอาก็ ดีใจนำศรัทธาญาติโยมก็เลยปล่อยคลิปออกให้ สาธุนำดีใจนำสุขุสุขคน ขอให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เพิ่นถือเฮาก็ภูมิใจแล้ว เอาอังคารต่อไปไผสิมาก็มาแต่เช้านี่เด้อ เพราะว่าคนหลายบ้านเฮามาถาเพิ่นดีกว่า สาธุสาธุให้โชคดีต่อไป ให้มีเงินมีทองโชคชัยหลังเข้าไหลเข้าสุขุสุขคนเด้อ สาธุเจริญพร